มันน่าจะช้าจริงๆมันน่าจะไอ้นี่ไอ้ยาเร่
ดูไปแล้วน่าจะรอบสองพี่รอบแรกแล้ว น่าจะโผล่หัวไม่ขึ้นอะ
ไม่ได้
น่าจะโผล่หัวไม่ขึ้น
<laughs>
<laughs> กำลังจะโผล่เหนือเหนือน้ำโดนก็ตบหัวลงไปคืนเลยพี่
<laughs> ตึงเงืดตึงเงืด
มาอีกแล้วพี่รอบสองพี่ก็ดูรอบสองนะจะโดนตบอีกทีไหม อันนี้ไม้ไม้ยังขึ้นแดงอยู่แปลว่ามาแล้วแต่เหมือนบักไม้อยู่นะ ขาวแล้วขาวแล้ว ดูสิดูสิยังไง
เออ
ดูสิ ยังไม่เปิดไมค์พูดเลยนะ
ได้ยัง โอเคยัง
ฮะ
อะไร
<laughs>
<laughs>
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ฮัลโหล
อืม
ไปแล้ว
ฮัลโหลเคี้ยวเคี้ยวอะไรอะ
ไอ้ไม้มันแอบกินข้าวมันเงียบกิ๊บ
อืม
ใช่ไหมหารูปมาซะดี
วายุเสียง เสียงเหมือนใครกินข้าว โอ้ยไม่ได้เล่นกับไม้หลายวันลืมเลยว่ามีรถแบบนี้ ลืมเลยว่ารถนี้เป็นรถ ของคุณไม้ ผมไปเล่นเนี้ยมันไปเล่นเมื่อคืน ไปเล่นเมื่อคืนก็ไม่มีรถแบบนี้มาจอดลงนะ โอ้โหเมื่อคืนไปกี่คนสามคน เอาเบียร์เนาะ ไปเจอสาวพี่ไปเล่นไปเล่นอ่ะ
ๆอืม
ด่านในทะเลทรายไอตัวด่านเล็กอ่ะ เล่นจนจนจบตาเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นผู้หญิง
อืม นะ
<laughs> โอ้ยังน่ารักด้วยพี่เอ้ย
อืม จริงอ่ะอุ้ยสวย
ยังแจ่มเลยอ่ะ นะ
ประคบประหงมเต็มที่แล้วฉันชอบ
โอ้โห
ลาอู
ไอเราไอเราไอเราก็คุยกันเต็มที่เลย
เออ มานั่งขำตายห่าไปแล้วเหรอ
อือหือ นั่นดีน่าจะขำคนเดียว เลยแหละพี่เอ้ย
Let's head to Lucky Stick.
แบบเขาเขาฟังมาเนี่ยแหมสนุกจริงๆเลย อะไรประมาณเนี้ย สนุก
นอนใส่ไรสิว
สนุก สนุกจริงๆเลย ส่วน ส่วนฉันอะราอู
<laughs>
<laughs>
อีหยังวะ คนเนาะที่เราไม่ได้แยก
พี่ตัวพี่ ตีนะ
พี่
ฮะ
มันลงก่อน
เอาชิบหาย
เสียผมจะบอก
มันลงตรงพี่
เฮ้ยเฮ้ยปืนไม่มี
จริงดิ
มั้ง
Marked a location.
อีกตัวนะอีกสองตัว ไอ้เขียว
Help!
เฮ้ยเฮ้ย บันไลแล้วหลุดแล้ว
ไอ้มนุษย์เขียว มันอยู่ตรงนี้เนาะ
Marked a location.
หลังกล่อง
เปียระวังนะ
มัน
มาดิ
เฮ้ย เออ
มาดิไม่ได้กลัวหรอก
เออเออ
ช่วยมันมันวิ่งอยู่ข้างหลัง
เบียร์วางซ้าย
Marked a location.
ตรงนี้แหละพี่
เบียร์วางซ้ายด้วย
อืม มันยิงพี่ มันออก ไม้ระวังขวาไม้ระวัง
เอาไงดีไอ้น้องตรงไหนก็ได้
หนูมันมีตัวฝั่งข้างหลังหนูตัวหนึ่ง
พาพี่ไปไหนฮะ
มี
เออ
จะ
นั่นแหละนั่นแหละมัน
เออเออ
มางี้มางี้
มีตรงนั้น
โอเค
ตัวหนึ่ง
ถ้ามันวิ่งมาเล่นเลย บอดบอดบอด
เล่นบอท มีตรงนู้นตัวหนึ่งที่มันวิ่งอยู่
Marked a location.
เฮ้ย สายอันตรายใช่ไหมเลย
ใช่
แต่พี่จะวิ่งไปตรงหินแล้วงั้นอะ
Thank you.
วิ่งหนีไปไหนไม่รู้
ระวัง
สวย
เนี่ยมันเนี่ยหนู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 อยู่ข้างหน้าเลยไหม ไว้
น็อกน็อกตัววิ่งออกอ่ะ
สวย
มันมีอีกตัวหนึ่งที่มันแก้ผ้ามันตายยัง
ยังไม่เห็นเลยครับ
มีชุดสีชมพูตัวหนึ่งอะ
เอ้ยมันมีตัวแก้ผ้าตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เนี่ยชุดชมพู
ตัวแค่ผ้าวิ่งขึ้นข้างบน
ฮะ
เอาหัวละ
มันกำลังวิ่ง
กระสุนเบิดแล้ว
มันมีอีกตัวหนึ่งมันมันวิ่งขึ้นไปนู่นแล้วพี่
Marked a location.
ครับตามเลยงั้นตามเลย
เดี๋ยวผมไปดักนู่นดีกว่า
ได้ตรงบ้านชุบอ่ะเนาะ
มันจะลูดไอ้นั่นไปอะ
จะรูดไปบ้านชุบ
อืม
สลิง
อือฮึ
โอ้โหหนูเห็นเองอย่างวาร์ปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้ ได้ไม้ตามเลยเดี๋ยวเราไปรออยู่บ้านชุบปะ
ไม้บอกว่าให้กูตามคนเดียวไม่ถามสุขภาพบูซ่าคำไอ้ไม้ก็วาร์ป
ไม่ปะไม่ว่าปะ
โอ้วาร์ปทุกคนเลย
มาแล้วพี่
มาแล้วเหรอ
รูดรูดมาแล้วรูดมาแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้วเตรียมยิงเลย
พี่ยิงให้หน่อย
พี่มองไม่เห็นเขาวิ่งเขาวิ่งเลาะกว่า
น่าจะเห็น
สวย
หมดพี่
ช่วย
เราอ่านเกมออกพวกเรา <laughs> ปัดเทอเยี่ยมไปเลย เฮ้ย อืม ตามคนได้บอร์ดแทน ใช่ไหม
อืม อืม
แต่
อะไรครับ
ดีดีกว่าไม่ได้อะไร
โอ้
เลิกเล่นแล้วเหรอ
ดีแล้ว
ทำทำไมอ่ะ มามาจะเลิกนะ
โอเค
I'm recalling a teammate.
เขาทำ
Thanks.
เขาทำมีดมาใหม่สวยนะพี่ออนเนาะ
อืม
มีดหั่นเนื้อแบบดีๆนี่เอง
กว่าจะฟันได้พี่โคตรสั้นเลย
เออ
อืม
เออไอ้ดุ้นพี่ยังยาวกว่า
ไหวบ่เสียหรอกเด้อ
เดี๋ยวก็ถามว่าโดนเกิดใหม่อะพี่
มา
ว่าเดี๋ยวได้ปิวอ่ะเดี๋ยวได้ปิวอ่ะ
หมาย หมายหมายถึงขาไงพี่
โอ้
เดี๋ยวก็ถามดูแขนเด็กอีกเปิดโพส
ว่าจริงนะเขาเขาเขา YouTube เขาปิดเสียงพี่เหรอ น่าน่าจะสิบแปดเกินสิบแปดบวกเกินอ่ะ อืม แบบผู้ใหญ่เกินอ่ะ <laughs> คุยกันแบบนี้เกินเนี่ย
อืม
ปิดเสียงพี่เลยปิดเสียงพูดพี่เลยอ่ะ ไอเราไปดูคลิปเราในในโทรศัพท์นี้มีเสียงเราใช่ไหม พออัพปั๊บปิดเสียงพี่เลย
ดูใน YouTube ไม่ได้
โอ้โห พี่ก็ไม่แน่ใจพี่ก็ลบทิ้งพี่ก็อัพใหม่อ่ะ สามรอบอ่ะ โอ้โห มีแต่เสียง ที่ที่เราเล่น เล่นเล่นเมื่อคืน ที่เล่นกับเบียร์เมื่อคืนนะคลิปอ่ะ อืม ให้เราพูดอะไร
ไม่มีปืนเขียวเลย
เฮ้ยอักเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปหาในกล่องแล้วเหรอ
มีเราตามบ้านเหรอพี่
I got supplies.
นี่ไง
เฟี้ยวอ่ะ
เออ
อืม พี่เก็บยังไง
มีคนวิ่งตาม
พี่พี่ซื้อเอาเหรอ
ไม่ได้ซื้อ
เบียร์ว่ามีคนวิ่งตามพี่ นี่ คนเฮ้ยไม่กี่คน มันมีเขามีหลายตัวไหม
ปืนกับ
เยอะอยู่พี่เยอะอยู่
ไม่พี่พี่คน ใช่ป่าวะ
โอ้โห เอ เค คูณสี่ ไปติด เอ เค มาตอนไหนนี่
อุ้ย
อยากเล่นอาร์คอยู่พอดี
เออ อุ้ยเต็มเลยอ่ะฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้ก็มีพี่เต็มเลย
Help!
ผม
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไม้
ซื้อของไป
ไม้โดนแล้ว
ไอ้บ้า
ไปชุบ
หาย
ถอยไปชุบคนหนึ่งไหม
แล้วพี่มันไปชุบ ขึ้นชุบบ้านปราสาทแตกได้อยู่มั้ง
ยากอยู่มั้ง
ไม่พี่ตายตรงไหนวะไม้ตรงมิตินโอ้โหฝั่งนี้ก็มีมิติน
เบียร์ เราเอาที่นี้ไหม เราก็ชุบ
เอาเลยพี่เอาเลย
ชุบไม้ตรงนี้เลย เล่นที่นี้ก็ชุบไม้เลย ต่างคนต่าง ชุบดีกว่า เผื่อพี่อ้อนชุบไม่สำเร็จ
ทำไมกระตุกจม หรือปิง
I'm recalling a teammate. Thanks.
สวย
พี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตรงไหน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอเค
หน้าหินเลยหน้าผมเลย
โอเคครับ
หินผมปะเนี่ย
เธออยู่ใกล้เรายัง
อยู่ข้างหน้าผมเลยพี่
เฮ้ย รถรถรถ
Marked a location.
รถมาจอดเหรอ
ตรงบ้านซื้อของมีไอ้นี่เหลือนะไหม
โอ้ยมาเป็นที่เลย
สี่ตัวเลยพี่
Marked a location.
ตรงเนี้ย บ้าน
รอ
ไอโฟ
เออ
อยู่ตรงไหนพี่เนี่ย
พี่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
มองไม่เห็นเลย
เอ้าน็อกวง จะรั่ว
อยู่พี่ตัวหนึ่งเจ็บหนัก โอเค หมดตี้ฮะหมดตี้เลยตี้เมื่อกี้
ไม่อันนี้ เอ็ม โฟร์ เนาะมี เอ็กซ์ที
ได้แล้วพี่
ด้วย
I got supplies.
ได้แล้วได้แล้วผมจะ
เดี๋ยวพี่เก็บ ลูกเขียว
สโมกอื่นยังอยู่อยู่เลยเนี่ยป่าสโมก ไม่มีอะไรฟาร์มเลย
ได้สโคปยัง
ยังเลย
มาคูณหกกับพี่มา
หืม
โอเคโอเคครับ
เหลือฝั่งมิสตินเลยเด็ที่ตีกันกับไม้เมื่อกี้
ครับ
วงก็ได้อยู่ โอเค
อืมในมิสตินมีตัว
โอเคครับ มาแล้วอยู่อยู่ข้างบ้านผม ลูกซองซะด้วย ยู พี โอ้มาเป็นตี้เลย มันโดนตี้ฝั่งนู้นยิงด้วย หรือเปล่าตี้เดียวกัน
Help!
เอ้า
Help!
เฮ้ย วิ่งมาเข้ามาหาผมตอนไหนผมไม่รู้เรื่องเลย โอ้โห เสียงเท้าฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> จอดเลย
ชุบ ได้ไหม
หมดแล้ว เออเออเออชุด ไหนไม่รู้ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
กันชุบน้องอยู่
โอเค ผมยิงน้องหนึ่งตรงแถว กระท่อมมาแหละ
Thank you.
ทางกระท่อมมาแหละ อ๋อเหรอ เขาวิ่งมาเข้าในบ้านยิงผมเลยเนี่ย ฟังเสียงเท้าไม่ออก
เออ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 
อย่ากระโดดพี่อย่ากระโดด <laughs> กระโดดหากระสุนนะพี่ <laughs> ถ้าก้มเนี่ยจะจะฝนดินอยู่เออฝน
Help!
เฮ้ยวิ่งมาเข้ามาหาผมตอนไหนผมไม่รู้เรื่องเลย โอ้โห เสียงเท้าฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> จอดเลยหมดแล้ว
ชุบได้ไหม
เออเออเออช่วย ไหนไม่รู้ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่โอเค
กันชุบน้องอยู่
ผมยิงน้องหนึ่งตรงแถว กระท่อมมาแหละ
Thank you.
ทางกระท่อมมาแหละ อ๋อเหรอ เขาวิ่งมาเข้าในบ้านยิงผมเลยเนี่ย ฟังเสียงเท้าไม่ออกอย่ากระโดดพี่อย่ากระโดด
เออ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 
<laughs> กระโดดหากระสุนนะพี่ <laughs> ถ้าก้มเนี่ยจะจะฝนดินอยู่เออฝน ก็ลุงช่างก็แตกไปแล้วครับ พอดีฟังไม่รู้เลยว่าเขาวิ่งมาเข้าในบ้านแล้วก็หลัง
Help!
ผมฟังไม่
เอ้า
ประมาณว่าแยกเสียงข้างหลังไม่ค่อยรู้ว่า
อีเบียอีกแล้วมึง
Thank you. Help!
โอ้โหวิ่งเต็มถนนเลย
Marked a location.
อย่านะหนูอย่าลงมามันวิ่งมาหาพี่อ้อนแล้วเตรียมยิงเลยอยู่ตรงนี้
<laughs>
Marked a location.
พี่เนี่ยวิ่งลงไปทำไมพี่อด
Help!
ไหมมันมันขึ้นแล้วไหมสองตัวเลยไหม
ไอ้นี่แค่แอบดูนะพี่ <laughs> แค่แอบดูนะ
Marked a location.
ไอ้เหี้ยโดนเต็มๆไม่น็อกได้ไงวะ
สองตัวเลย อื้อหือ
โอ้พี่วงเสียเปรียบนะว่ะ ให้เขาไปเถอะ เรากินไก่มาเยอะแล้ว
เรากินห่านก่อนแล้วกัน
อืมแซ่บอีหลี